อคือให้มันตรงๆอย่างนี้หน่อยเออเออโอ้โห ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดแล้วก็ตบด้วยสองหมื่นตบอีกทีเจ็ดหมื่น เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Wild Coaster นะครับผมมาในทุนที่ ยี่สิบบาทเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมเรามาทุนใส่ทุนน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลย นะครับผมตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมรถไฟเนี่ยเยอะสุดตามด้วยชิงช้าสวรรค์แล้วก็เต็นท์ตลกนะครับผมแล้วก็ที่ซื้อตั๋ว นะครับผมแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็เป็นแก้วน้ำ นะครับผมมี scatter สี่ตัวฟรีซื้อ feature อะไรตามนี้ทั้งหมดเลยไปครับผม bet ห้าบาทตาม step ตาม step อะไรอย่างนี้แล้วเข้ามาดิครับวาย มาอีกดีครับ อีกทีหนึ่งไปครับ ถ้าไหลนะถ้าไหลลูกคือแบบไหลแบบโบ๊ะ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 รู้เรื่อง บอกเลยมีรู้เรื่อง นะมีรู้เรื่อง แล้วมาอีกไง วายมาอีกไง มาอีกไงอุ้ยคูณสอง อืมรู้ว่าจะเอาอีกว่ะให้พันสามว่ะ ขยับไปเลยแล้วกันมา โอ้โหวายมาอีก แก้วน้ำมาดิเอาแก้วน้ำไม่มามาแล้วนี่ไงโหพัน มาอีกดีมาอีกดีมาอีกดี มาอีกดีหกพันด้วย ไปครับผม ตาม step โอ้โหแล้ววายเข้ายังบ่อย feature นี้มันเข้ายังบ่อยไม่ต้องแล้วมั้ง scatter ไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง ไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง scatter อะฮะ มันจะแตกขนาดนี้ ไปดีครับ มาว่ะมาอีกแล้วว่ะ มาอีกแล้วมาแปดพัน หือสิ เก้าพันสองนะผมรวมยอดรวมทั้งหมด มาดีกว่าเราเอาเลยดีกว่าเป็นสองร้อยมารูดำรูแดงกันไปเลย รูดำรูแดงกันไปเลยเออห้าพัน เอ้าไม่ออกอีกได้มาแค่นี้ โอ้โห เสียฟอร์มเลย เอาดีกว่าซื้อ feature เลยดีกว่าเอาง่ายเอาไปให้มากกว่าหมื่นห้าไปครับผม let's go ครับผม let's go ดอกแรกเลยห้าสิบ โอ้โห แก้วน้ำมาสวย ออกแล้วมันจะมีอะไรออกอีกไหมอ่ะ คุ้มไหมเนี่ยหกทีแล้วนะเหลือห้าทีแล้วนะ อืม อืมไม่ขึ้นให้ตรงกันละลูกเฮ้ย โอ้โหเออขึ้นให้มันตรงๆอย่างนี้หน่อยเออเออโอ้โห ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดแล้วก็ตบด้วยสองหมื่นตบอีกทีเจ็ดหมื่น โอ้โห โอ้โห เท่าไหร่วะน่ะเมื่อกี้แสนเลยปะ อือ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตหน้าจ่ายด้วยจ่ายตัวจ่ายเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่แน่วายเข้าจัดอะ วายมาจัดอะนะครับผม ก็รับไปเต็มๆอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นโอ้โห เอาจัด โอ้โหหมดละมันให้มาแค่นี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผมโอ้โห